มาเพื่อนกินต้มเส้น สวัสดีจ้าพี่สุขอบคุณหลายๆเด้อกินต้มเส้นพี่สุ
เกิดเกิด
ต้มเส้นน่องไก่ปีกไก่
เกิดไม่ร่วม เพราะว่ามันก็มีนักวิชาการสังคมท่านก็บอกว่า
ปะอันข่อยปิดเสียงเด้อพี่สุเด้อ ข่อยฟังข่าวอันการเมืองบ้านเฮา
พยายามที่เป็น กล้าทำเนี่ยให้ไปเป็น
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า
ฝ่ายค้าน
พี่สุสบายดีบ่เนาะจ้าสบายดีบ่
ร่วม ประชาชน แล้วจะทำให้การทำงานเนื่องจากว่าคนละสไตล์ทำให้การทำงานระหว่าง
หาแว่นตาก่อนพี่สุ เจ้าคือมีของขาย อ๋อ ข่อยเปิดสร้างรายได้กับทางไทยบ่ได้ทางยุโรปจ้ะ ก็เลยมีตะกร้าปักของขายจ้ะพี่สุ คันเราเปิดบัญชีการชำระเงินอยู่ทางนี้ก็คือ มันก็สิบ่มีอิหยังสิแหม แต่คันเฮ็ดทางบ้านเราอะ รับเงินแบบเงินบาทบ้านเราอะ มันสิมีพวก Shopee พวก Lazada จั่งซี้แหมจ้ะ ให้เรามาปัก ก็ก็ปักปักไว้ล่ะ จักข้อยขายบ่ได้ดอกพี่สุ แต่ก็เฮ็ดไป
แต่ฝ่ายค้านเนี่ย ไม่ต้องคาดหวังให้พรรคฝ่ายค้านมาคุยกัน
เขาให้มาแล้วก็เฮ็ดไป
เพราะว่าธรรมชาติของการทำงานฝ่ายค้านเนี่ยแน่นอนการร่วมมือกันในการแบ่งจัดสรรเวลา
YouTube ให้สิทธิ์มาแล้วนะ
ในเชิงธุรกรรมผ่านกลไกที่ฝ่ายค้านแต่การตรวจสอบเนี่ยความจริงมันต่างจากการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่าง
อะ บ่ค่อยมักกินไก่ปานใดแต่ก็ต้องใส่
ทำหน้าที่เป็นสส
อยากกินแต่เส้น
เราเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านตลอดทั้ง ทั้งสองปีกว่าของสภาชุดที่แล้ว พรรคที่มานั่งอยู่ในวิปฝ่ายค้านร่วมกับเราเปลี่ยนตลอดนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นพรรคประชาธิปัตย์
<laughs> เมื่อยงานเมื่อยการเนาะพี่สุ
พรรคหนึ่งก็เป็นพรรคภูมิใจ
พี่สุ อั่น จักปีทางพู้นเขาเกษียณ
ค้านด้วยแต่ไม่อยู่ในวิปฉะนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติฝ่ายค้านมันไม่ได้
ทางนี้ ทางนี้ เอ่อ หกสิบเจ็ดมั้ง คือกันบ่ ส่ำกันบ่จ้ะ
ถ้าเราจินตนาการว่า ตรงนี้คือรัฐ
อั่น ตอนนี้เฮ็ด อั่น เฮ็ด YouTube ก็ยาก ยากสิได้เงินเขาอยู่ดอกพี่สุตอนนี้ ข้อยสังเกตนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าเออจะทำ
เพราะว่าคลิป คลิปก็ คลิปบ่ปังอยู่แล้วก็บ่ปังหนักกว่าเก่า แล้วก็ระบบก็บ่ บ่ดัน
ไม่ไม่
เพราะว่าเราก็บ่มีคลิปอิหยังแบบ คอนเทนต์อิหยังดึงดูดผู้คนเนาะ <laughs> ข้อยก็เฮ็ดไปซั้นล่ะพี่สุ เพราะว่ามันได้สร้างช่องผ่านการสร้างรายได้มาแล้ว มันสิได้แค่เหรียญเดียวหรือครึ่งสลึงก็ช่างมัน <coughs> รักษาช่องไว้ก่อนจั่งซี้นะ
มาบอกว่านะว่าเฮ้ยน่าเป็นห่วงนะเรื่องเนี้ย มันมันน่าเป็นห่วงมากกว่าว่าใครจะมาจัดใครมาเป็นรัฐบาล ด้วยซ้ำ อันเนี้ย
ผู้ติดตามก็ได้ยาก
นัยยะออกมา
นู่นนี่นะ
เมื่อวานนี้มีการวิเคราะห์ในรายการนะครับมานี้ก็มีอาจารย์นันทนามานั่งนะฮะรวมถึงคุณวิโรจน์ก็มองว่านี่อาจจะเป็นเทคนิคในการพูด
กระเทียมเจียว
รองอะไรบางอย่าง
กรอบกรอบเทใส่ต้มเส้น โอ้ มันเข้ากันคักพี่สุ ข้อยเข้าไปเบิ่งในอั่นช่อง YouTube ว่าเขาเฮ็ดต้มเส้นจั่งใด ข้อยไปพ้อคลิปอั่น คนอุดรสอนเฮ็ดต้มเส้นพะนะ
อาจารย์วิษณุเครืองามออกมาเคลื่อนไหว
ข้อยก็เลยเอาสูตรนำเขามา แต่ว่าข้อยบ่มีรากผักชีใส่ดอกหวา บ่มีหัวไชเท้า ข้อยก็ต้มไป ปรุงเอาตามที่เขาบอก แซ่บคือกันล่ะ <laughs>
ในหัวข้อเราใช่ไหมคือคำว่าคำว่า เก่าเนี่ยมันมันก็มีมีเก่าเรียงตามลำดับ แต่ว่าเก่าที่ยังทรงอิทธิพลอยู่
แม่นจ้ะ เขามีให้เฮ็ดกะ
ที่ไม่ใช่สามบอนะ
เฮ็ดไปละอืมรักษาช่องไว้ก่อน
ที่ไม่ใช่ส ที่ไม่ใช่สามบอ
แต่ว่า คันถามว่า
นะครับ
คาดหวังสิได้ผู้ติดตามหลายบ่ บ่เลยเขาบ่ดันให้
ข่าวมันจะเป็นคนละเรื่อง
เขาบ่ดันก็คือข้อยก็อึ้งลึงอึ้งลึงอยู่ซื่อๆไปจั่งซั้นล่ะ
นะครับ
ขึ้นไลค์แหน่บ่ขึ้นแหน่
ว่า พอ ผู้กองที่พูดเรื่องการเลือกตั้งเป็นโมฆะหารือกับบรรดาผู้รู้
ฟังข่าวบ้านเรา
พอไม่ทันข้ามวันผู้รู้โผล่
ยามใดเขาสิ
นะครับ
เปิดปะทะกันอีก
หรือเปล่าผู้รู้เนี่ยเห็นไหมไม่รู้ว่าผู้รู้ท่านไหนก็นี่ไง ผู้ผู้รู้เนี่ยหมายถึงว่าท่านท่านน้อย
ดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่สุ
พาผู้รู้ก็มาเลยนะ
อืม หนาวหนาวติดลบซุมื้อซุคืน
เดินทางมา
ทั้งกลางเว็นกลางคืน
คุณที่เคยเห็นไอ้ไอ้
กลางคืนเจ็ดแปดกลางเว็นสี่ถึงห้าอยู่จั่งซี้ล่ะ
ที่ไปชี้ว่า
มีแดดก็บ่ช่วยอิหยังดอก
นะครับ
เป็นตาหน่ายเนาะพี่สุเนาะ
สินแสนั่นแหละเขาเรียกว่า
ข้อยเห็นทางอันทางบ้านพี่นั่นทางบ้านพี่พันธุ์
อาจารย์วิษณุก็ประเภทนี้เหมือนกัน
หิมะ ตกหลายคัก
ประเภทชี้ประเด็นน่ะ มากที่สุดคนหนึ่งเหมือนกัน ในงานนะครับถ้าเทียบก็คือเวลาเวลาคนลางสั่งการ คืออย่างไรก็ตามนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันในทางการ
บ้านยายไพแฮ่งคักเนาะ คันทางพู้นตกหลายไอซ์แลนด์สิบ่ตก
เลือกตั้ง
แต่คันไอซ์แลนด์ตกหลายทางพู้นสิหยุด
ตั้งรัฐบาล
เหมือนลมมันพัดพาไปน่ะแหม
แต่ความจริงทั้งสองเรื่องเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน
<laughs>
ก็คือหมายความว่า ถ้าจัดกันไปไม่มีปัญหา
กินแต่จั่งซี้ล่ะแนวแซ่บ
ก็อาจจะเป็นอีกอย่าง
ผัวข้อยกินปลาไป
อย่างนะครับผมไม่ได้ก้าวล่วง
เพราะว่า
ผมวิเคราะห์ตาม
เมื่อวานก่อนนั่นเป็นเป็นมื้อกิน
แต่ว่า
เนื้อแกะ
ตามนี้
เนื้อแกะของประเทศไอซ์แลนด์นะ
รับถึงความบกพร่องที่มี
เนื้อแกะกับถั่วเหลืองต้มบัดนี้
นะครับ คิว อาร์ Code
ถั่วเหลืองก็ไขมันหลายอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
ประชามติไม่มีอะไร
ข้อยบอกพ่อใหญ่ข้อยว่าโอ้ยเจ้ากินกะพอไปเช็กเบาหวานก็ขึ้นอีหลี
เลือกตั้งไม่ใช่
ขึ้นมาหกจุดสาม
อนาคตด้วย
ขนาดกินยาเบาหวานนำเดะน่ะ
ก็คือหมายความว่าถ้ากรณี
แนวกินหลายมันมีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
อนาคตทำเนี่ย
เรากินหลายอ่ะ
เรื่องระบบ
แต่ข้อยบ่กล้ากินหลาย
ของประเทศไทยเนี่ย
น้ำหนักข้อยข้อยให้มันอยู่ตอนนี้ประมาณห้าสิบ
ต่อไม่ หนัก นะครับ
ข้อยสิเอาลงอีกจักโลอยู่
ก็เรียกว่าหวานคือพรมทางการ
ให้มันแบบ
ร้อยละห้าสิบนี่ก็ นะครับแต่เราแต่ว่าถ้าเป็นระบบนี้ หวานร้อยต้อง
กินมื้อละรอบ
เผลอร้อยก็ตามเผลอร้อย
การลดน้ำหนัก
รู้หมด นะครับ
ดีที่สุดที่คนเขาลดได้หลายๆน่ะคือเขากินข้าวรอบเดียว
ไปสาบาน
เลือกเอาว่าสิกินรอบใด
อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
ข้อยกินรอบ
นี้เนี่ย
บ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้บางคนกินสี่โมงแลง
อาจารย์ กระทั่งอาจารย์จรัญหรือ
ก็มีแต่ข้อยบ่เอาขนาดนั้น
ผมว่าสิ่งที่มอง
เพราะว่าบ่กินอาหารแลงก็
ผิดกกต
ให้ร่างกายมัน
ผิดรัฐธรรมนูญ
พักผ่อน
ทีนี้เนี่ยการเลือกตั้ง
ดื่มแต่น้ำแล้วก็
ที่ศาล
อาจจะมีผลไม้
ก็เกิดขึ้นจากการกระทำของกกตทั้งสิ้น อ่ะคุณผู้ชมครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม
โอ้ยสิบแปดพะนะ
อาจารย์วิษณุเครืองามขึ้นมาคืออย่างนี้ฮะถ้าได้ติดตามข่าวบ้านการเมือง
ผู้นำของข่อยติดลบสิบแปดผู้นำมาเมื่อคืน
ได้รับนะจากสื่อด้วยนะฮะ
เมื่อคืน
นิติบริกร
ติ
เนติครับนะฮะเนติบริกร
อันอันใดล่ะพี่สุพิมพ์มาให้ข่อยเข้าใจแหน่ข้อยอ่านลางเทื่อข้อยก็งงๆอยู่
เวลาเกิดความข้อพิพาท ไม่รู้ทางสว่างทางสว่างนี่ทางไหนนะนี่นี่ตอนเอาตอน
ลูกชายข่อยก็สิสอบ
เก้าตอนนี้คุณวิษณุลาออกจากรองนายกก่อน อาจารย์บวรศักดิ์ลาไปบวช ผมบอก
โอ้ เจ้าห้าสองข่อยหกสองพี่สุก็ใกล้สิได้เกษียณแล้วตัวซั่นน่ะอืม แม่นบ่พี่สุ
ในรัฐบาลหลายๆ
อีกห้าปีแม่นบ่ทางพุ่นหกเจ็ดบ่
ครั้งนี้
ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ
ใหญ่ๆ
ข่อยก็ห้าสองเจ้าก็หกสอง <laughs> โอ้ถูกใจแท้
อาจจะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้
<laughs> อายุหลายแล้วผัวข่อยนี่
ลงคะแนน
มกราปีหน้านี่
ของรัฐธรรม
คือแกแกเต็มแปดสิบแล้วเด้พี่สุ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ
มองมุมนี้ และอยู่ดีที่คุณตู่ตั้งข้อสังเกต
ลูกข่อยก็สิสอบเข้าเทคนิค
คือเจตนาของแต่ละคนในการความสนใจเรื่องนี้
สอบ เดือนมีนาแล้วก็เมษาสองรอบ
เชื่อว่า
เพราะว่า
ก็จะคาดการณ์ได้
เดือนสิงหาต้องย้ายไปเทคนิคแล้วนะ
สาระสำคัญเป็นเรื่องใหญ่
ก็เลยบอกลูกว่าสอบให้ได้เด้อลูกเด้อเป็นกำลังใจให้ข้างหลัง
แล้วก็การเลือกตั้งที่ไม่ลับนะครับคือผมเริ่มต้นแบบนี้ก่อน ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยสังคมโดยทั่วไปเนี่ยเราเข้าใจว่าเวลาเราพูดว่าการเลือกตั้งลับเนี่ยมันหมายความว่าเราเข้าคูหาเรากาให้กับใครเนี่ยไม่มีทางที่ใครจะรู้ได้เลย คือไม่ว่าคนอื่นจะเข้าถึงข้อมูลไปเปิดหีบไปดูต้นขั้วยังไงเนี่ยมันไม่มีทางที่จะสามารถไปตรวจย้อนกลับไปได้ว่าคุณหีบนี้ให้กับใครอันนี้คือความเข้าใจเรามาโดยตลอดคือว่าไม่ว่าจะเข้าถึงข้อมูลใดถ้าเจ้าตัวไม่บอกไม่มีทางรู้ว่าเจ้าตัวเป็นใครนั่นคือคำว่า
มันแซ่บย้อนมันน่ะกระเทียมเจียวด้วยนี่
ไม่สามารถตรวจย้อนกลับได้
พี่สุ มันแซ่บย้อนกระเทียมเจียว ข้อยเจียวเอาเอง
ชัดเจนแล้วว่าการมีบาร์โค้ด ที่สามารถระบุรหัสของบัตรได้แล้วสามารถเอาโค้ดนั้นไปเชื่อมกับรหัสของต้นขั้วได้และไปเชื่อมกับบัญชีรายชื่อผู้ใช้สิทธิ์ได้เนี่ย
อยู่ทางไหนก็ขอให้มีความสุขนะคะ
คือถ้า
เดี๋ยวข่อยคิดว่าข่อยสิ แต่ก็คุยกับผัวแล้วล่ะว่า เพราะว่า พฤษภาข่อยสิว่าสิไปสอบเอาหนังสือเดินทางบ้านเขา
นะครับคือลับมันต้องหมายความว่า
ลองไปสอบคันสอบบ่ได้ก็ค่อย
ทั้งในเชิงทฤษฎีและ
สอบใหม่ปลายปี
แต่กกตเนี่ยพยายามมาท่านี้พยายามมานิยามลับอีกแบบหนึ่งเราบอกว่าคำว่าลับหมายถึงว่าตรวจสอบอาจจะได้ในเชิงทฤษฎีนะแต่ตรวจสอบได้ยาก แล้วก็หยิบยกเหตุผลมาว่า
สอบเอาสัญชาติ
กกตเนี่ย
ขอบคุณหลายๆจ้าพี่สุ เลิศหนึ่ง
ต้นขั้วตรงนี้แต่ผมจะชี้แบบนี้ครับถึงแม้ผมยอมกกตแล้วยอมนิยามแบบกกตเนี่ยว่า
สอบเอาสัญชาตินะคะ
ลับเนี่ยหมายถึงตรวจสอบได้ยาก
ได้เวลาไปแสดงความสามารถตัวเองแล้ว
เพราะกกตบอกว่ายากเพราะว่าเขาเก็บ บัตรกับต้นขั้วไว้ในหีบก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้สมัครคนไหนรู้ระบบบาร์โค้ดมาก่อนวันที่แปด กุมภาเนี่ยสามารถตรวจได้เลยว่าประชาชนแต่ละคนกาให้กับใครโดยไม่จำเป็นต้องไปเข้าถึงหีบหรือว่าบัตรเลือกตั้งต้นขั้วที่กกตเก็บไว้เลยยกตัวอย่างครับผมเป็นผู้สมัครผมจะข่มขู่ให้คุณทิมเลือกผมเนี่ยผมบอกคุณทิม
อยากกินแต่เส้นกับแคบหมูไม่อยากกินไก่
พอเข้าคิวแล้วยื่นบัตรประชาชนปั๊บ ให้จำรหัสต้นขั้วมา ไม่ต้องจำทั้งหมดก็ได้นะครับจำแค่สามตัวหลัง
ต้มไปเต็มหม้อจักลูกสิกินนำบ่บอก
สมมติคุณทิมมาบอกผมว่ามันคือหนึ่งสองสามสี่
อืม
ผมก็จำหนึ่งสองสาม
วุ้นเส้นตาต้นสน
ห้าโมงเย็น
ใส่ไปสองห่อ
ผมก็
ห่อหน่อย
ผมไปสังเกตการณ์
ก็หลายอยู่เด้มันอืดอ่ะ
บัตรเลือกตั้งที่มีการนับอยู่เนี่ยทุกใบเลยแล้วผมก็มาสแกนบาร์โค้ดดูจนผมเจอ
<coughs>
ผมก็รู้เลยว่าอันนี้บัตรของคุณทิมและคุณทิมกาอยู่
บ่ายสองล่ะ
มันตรวจได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเข้าถึงบัตรเลือกตั้งที่กกตเก็บไว้หรือว่าต้นขั้วที่กกตเก็บไว้เลย มันตรวจได้ตั้งแต่นับคะแนนแล้ว
ต้นหอมผักชีใส่หลายๆโอ้ยหอมแซ่บคัก
เป็นไปไม่ได้หรอกที่ผู้สมัครอย่างผมจะไปข่มขู่ทุกคนให้จำต้นขั้วมา ฉะนั้นผมแต่งตั้งคุณทิมเป็นหัวคะแนน ผมบอกว่าคุณทิมเนี่ยให้พาอีกสิบคนในหมู่บ้านคุณทิมไปด้วยแล้วตอนเข้าคิวเนี่ยให้
ลางเทื่อต้มไก่ เห็นหนังไก่เหี่ยวๆก็ไม่กล้ากินนะไม่อยากกิน <laughs> บ่มีเลือดไก่ใส่บ่มีเลือดไก่ใส่นำเนี่ย ขอบคุณเด้อไปสู้ไอ้พักผ่อนพักผ่อน เริ่มสวงพนองขอบคุณหลายจ้าสวัสดีค่ะพี่ชนะ ต้มเส้นค่ะพี่ชนะ ต้มเส้นน่องไก่
สิบคนนั้นเนี่ยเข้าคิว
ลูกชิ้นไก่แคบหมู
คุณทิมรหัสต้นขั้วที่มาบอกผมคือหนึ่งสองสามสี่ก็จะรู้แล้วว่าหลัง
มันก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแหละ
ห้าสองสามหก
เพียงแต่ว่า
ก็เหมือนเดิม
เวลาเราทำเราก็
คะแนนผมถ่ายมาหมด
ปรุงไปทีเดียวเลย
สแกนบาร์โค้ดแล้วก็เอามามามาจับ
ถ้าอยากเติมพริกผงก็ค่อยมาเติม
รหัสหนึ่งสองสามสี่สองสามห้าบวกให้กับใครครับดังนั้นเนี่ย
บีบบักนาว
จะอ้างว่า
ใส่น้ำส้มสายชูกัน
กกตเลยพยายามจะไป
คุณสุสวัสดีค่ะพี่ชนาทักทายพี่สุเด้อ
แต่ผมที่เห็นว่ามันไม่ได้ยาก
<coughs>
แล้วที่น่าสนใจ ถ้ากกตยืนยันว่าทุกอย่างไม่เป็นปัญหานะครับหมายถึงว่าบาร์ที่บาร์โค้ด
กินยานั้นน่ะกินยาบำรุงดวงตาน่ะ
เนี่ยไอ้การเลือกตั้งใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่
เราจะพูดได้หรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเราจะหาว่าเราไปโฆษณาอีก
โดยในวันนี้เดี๋ยววันอาทิตย์มีเลือกตั้งใหม่ตามผมด้วยเนี่ยก็ต้องใช้บัตร
ดวงตาอ่อนล้า
เข้าดำเนินการใหม่
อายุหลาย
วันนี้มีการนับใหม่
เป็นต่อแดดต่อลมต่ออีหยังก็ว่าไป
บังเอิญหรือไม่นะแต่ว่าห้ามหลวงเป็นสำนักข่าว
แต่ว่าของเฮานี่มัน
บัตรขึ้นมาเนี่ย
ใส่แว่นตาหลาย
เอา
เบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่ซุมื้อ
บาร์โค้ดมันชัดเจนมาก
ก็เลยต้องซื้อมาบำรุงดวงตาตัวเอง
มีภาพใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะที่คุณไอติมพูดเนี่ยคือ
ที่ยุ้ยจิรนันท์โฆษณาน่ะพี่ชนะ
ไม่รู้บังเอิญไหม
อืม
บังเอิญหรือเปล่า บาร์โค้ดตรงนี้ใช่ไหมแล้วหยิบ
ก็ได้รับรางวัลเยอะนะ รางวัลของผลิตภัณฑ์อ่ะ
ติดอย่างนี้ ซึ่งมันต่างจากแนวปฏิบัติวันที่แปดกุม ที่เราเห็นว่าเวลามีการโชว์บัตรในการนับเนี่ย
กินก่อนนอน คืนละสองเม็ด
มันก็ต้องต้องเลือกสักอย่าง
หอมหอมหอมบลูเบอร์รี่
มีปัญหาแล้วบัตรไม่มีปัญหา
อืม
การนับคะแนนที่ผ่านมาไม่มีปัญหาเนี่ยก็ต้องทำแบบเดิม
เดี๋ยวก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเลือกตั้งที่จะเกิด
ซื้อมาทั้งหมด
บัตรแบบเดิมไหม
วันที่ยี่สิบสองนี้
เก้ากระปุก
ถ้าไม่ใช้คือยอมรับว่าบกพร่อง
สามกระปุกแรกหนูจะกินสองเม็ดก่อน
เชื่อว่ามีภาคประชาชน
หรืออาจจะสี่กระปุกแรก
และชี้เห็นว่ามันมี
หลังจากนั้นค่อยกินคืนละหนึ่งเม็ด ก่อนนอน
ไม่แน่ใจ
ซึ่งก็สามารถโต้แย้งได้
ไม่แน่ใจ
พ่อใหญ่ข่อย
ครับหลังจากที่วานนี้ทางกกต
ว่าสิไปย่างกับหมายามใดเนี่ย
ให้ไปดูใน
มันบัวนำเล่าเนี่ย
ไปดูผลคะแนนต่างๆนะครับปรากฏว่ายังมีข้อสังเกตนะคุณผู้ชมครับมันจะมีเอกสารที่เป็นห้าทับสิบเอ็ดกับห้าทับสิบแปด ห้าทับสิบแปดคือใบที่กกตอัปโหลดไปถูกต้องไหมที่เป็นคะแนน รับรอง
คุณให้ธนาคารว่าตอนนับเนี่ยห้าทับสิบเอ็ดคือใบขีด
สามกระปุกหนึ่งพันเก้าสิบ
กระดานที่ขีดเจ้าหน้าที่ขีดใช่ไหม
เขาลดราคาเนาะ
ก็คือห้าทับสิบแปดปรากฏว่า
แล้วมีหลายเจ้านะ
ไอ้ที่ขีดอ่ะเป็นตัวเลขหนึ่งไอ้ตัวที่
ที่เขาทำขายอ่ะ
อีกตัวเลขหนึ่งเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนี่คือเขาตรวจสอบมาแล้วใช่หรือไม่อย่างไรก็ตั้งข้อสังเกตมีหลายที่ด้วยนะ
โอ้ยแซ่บ
อย่างนี้คุณผู้ชม
แซ่บคักมื้อนี้
สักครู่ช่วงหน้ากลับติดตามนะ
ตำใส่ทั้งพริกสดด้วยนะที่เป็นพริกปรุงอ่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสที่โดนครั้งนี้เนี่ยมัน
เดี๋ยวไปร้านเอเชียครั้งหน้าจะเอาพริกพริกกะเหรี่ยงมาสักแพ็คหนึ่ง
ธรรมนัสเนี่ย
พริกที่เป็นเม็ดขาวๆสั้นๆนะไหม อันนั้นละเผ็ดดี
หลายท่านโกรธต้องการ
ว่าจะโทรไปหา
จริงหรือไม่
มีเบอร์คนไทยอยู่ไม่รู้ว่าเขาเลิกขายของหรือยัง เขาเคยเปิดร้านไทยอะนะเปิดไข่ข้าวเหนียวข้าวสารยังสิไหม ตอนนี้ยักร้านเขาหายไปใส่ เข้าหาร้านเขาบ่เจอเหมือนกับเขาย้ายหรือเขาปิดเราก็ไม่แน่ใจ ก็อยากได้ข้าวเหนียวจะหาลูกสินะมาไว้ อยากคิดแหนมกินเอง อยากทำแหนมหนังหมูกินเอง จ้าไปสู้ขอบคุณหลายๆเด้อ ขับรถปลอดภัยเด้อเดินทางปลอดภัยจ้าไปสู้ ดูแลสุขภาพไปพร้อมจ้า ขอบคุณพี่ชนามากๆเช่นกันนะคะก็จะขอตัวลงแล้วเช่นกัน แล้วกันเนาะ ขึ้นไรวันละนิดวันละหน่อยเอาอืม ถ้ามันเหนื่อยมันล้ามากก็อาจจะ ไม่ปล่อยคลิปไม่อะไรเลย ซื่อๆไปเลยจริงๆนะพี่น้อง อันนี้คือสไตล์ข่อย <laughs> ข่อย ข่อยส่งขันข้านไปแน่จักหน่อยอยู่นะ <laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อขอบคุณนะคะพี่ชนะ นอนหลับฝันดีดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่ชนะเด้อพี่สุน้ำ ไปแล้วจ้า มีความสุขเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ